หมูพิมพ์ผกาเป็นคุณแม่ที่เลี้ยงน้องกายณภัทรจนได้ดี ถ้าพูดถึงคุณแม่ที่เลี้ยงบุตรคนเดียว จนบุตรได้ดีคงหนีไม่พ้นคุณแม่ยังสวยสุดสตรอง หมูพิมพ์ผกาเสียงสมบูรณ์ ที่ตอนนี้มีบุตรชายที่โตเป็นหนุ่มรูปหล่อ น้องกายณภัทรเสียงสมบูรณ์ แถมยังฮอตปังสุดๆ ทั้งงานถ่ายแบบประดังเข้ามาแบบไม่ขาดสายเลยและวันนี้เราจะพาไปย้อนฟังคลิปที่แม่หมูเคยออกมาเปิดใจ พูดถึงเส้นทางชีวิตของเธอ ในวันที่รู้ตัวว่ามีทายาทผ่านรายการ เมื่อได้ฟังแล้วต้องยกนิ้วให้เลย ว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สตรองจริงๆค่ะ หมูไม่ถือว่าเป็นครอบครัวหมู ซึ่งเป็นครอบครัวไม่เคยคิดว่าหมูอยู่กับใครร่วมกับใคร หมูแค่แต่งงานมีบุตรแล้วก็ใช้ชีวิตจะเรียกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตคู่เลยด้วยซ้ำ แต่งงานกันได้แค่3 เดือนแล้วเลิกกันเลย หมูไม่ได้รัก จะเรียกว่าพลาดก็ได้ อาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่เขาเป็นฝ่ายหลงรักเรามากกว่า แล้วก็ในตอนนั้นชื่อเสียงเรากำลังสุดโต้งเลย เหมือนเราเป็นคนหนึ่งที่เขาปลื้ม แล้วก็เหมือนกับเราพลาดไป แล้วมีสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคือ เรารู้ว่าเรามีน้อง แล้วตอนนั้นกำลังถ่ายละครอยู่ด้วยบูธแหลกเลย พอรู้ว่ามีน้องโลกมันสดใสเลยค่ะ เพราะที่ผ่านมา3 ปี เราทำงานทุกวัน เอาเงินมากองเยอะๆก็ไม่รู้ว่าทำเพื่อใคร ชีวิตตัวคนเดียวจริงๆ ป๋าก็อยู่ตอนนั้น แต่ป๋าก็มีครอบครัวของเขา มีความสุข มีบุตรใหม่ ตอนนั้นทำงานแบบไม่มีจุดหมาย แต่พอรู้ว่าเรามีบุตรดีใจมาก ประกอบกับเขาขอแต่งงาน เลยว่าเขาจะดูแลเรา หมูก็เลยคิดว่าอยู่ๆไปก็คงจะรักเองวันที่หมูแต่งงานความคิดหมูแค่อยากจัดงานแต่งงานเพื่อให้สังคมรับรู้ว่าฉันมีบุตรแต่งงานเพื่อให้สังคมยอมรับบุตร ซึ่งก็ทำได้แค่ข้อ2 แต่ว่าหลังจากใช้ชีวิตคู่แล้วไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด เราเองก็ลาออกจากวงการยกเลิกพิธีกรงานอะไรหลายอย่าง เพื่อหวังว่าจะเลี้ยงเขา เขาจะได้ดูแลเรา แต่พอได้มาศึกษากัน3 เดือนที่เราแต่งงานแล้ว เรามารู้จักนิสัยของเขามันไม่ใช่ก็เลยว่าไปดีกว่า ตอนที่เลิกตอนนั้นเราเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ฉันสวย ฉันรวย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าขับรถไปพัทยาคนเดียว เช่าคอนโดอยู่จนกำเนิดน้อง เราทำเองคนเดียวมีความสุขนะ เราก็คุยกับบุตร พอกำเนิดเสร็จ หมูกลับมาที่โรงพยาบาลเดิมที่กรุงเทพที่เคยฝาก เขาก็กลับมาคืนดี วันนั้นนักข่าวก็มาทำข่าวกันเยอะแยะ มันก็เหมือนไม่ห่างกันจริง หลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ไม่ดีต่างๆ นานาโรงหนังสือพิมพ์ เอาเป็นว่าหมูสู้หมูเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว แต่เขามีฐานะมีอำนาจ หมูสู้เพื่อให้ได้เขามา หมูรู้แค่ว่าฉันรักบุตร ฉันอยากมีเขา ฉันอยากทำให้เขาเกิดมา และฉันต้องรับผิดชอบ และอยากให้บุตรอยู่ในความดูแลของแม่ ไม่อยากให้เขาขาดแม่เหมือนเรา ตั้งแต่เกิดมาน้องนายจะเห็นหน้าแม่กับพี่เลี้ยงมาตลอด เห็นหน้าอยู่แค่สองคน เขาไม่เคยรู้เลยว่าพ่อเขาเป็นอย่างไร แต่หมูถามเขาตลอดเวลาว่า คนอื่นมีพ่อน้องนายอยากมีพ่อไหม เขาก็ส่ายหน้าเพราะสิ่งที่เขาได้รับรู้คือ เขาได้รับความรักจากหมูเต็ม100%และเวลาน้องกายไปไหน เขาก็จะได้รับคำชมด้วยว่าฝากบอกแม่ด้วยนะ เลี้ยงบุตรดีมาก ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของแม่หมูพิมพ์ผกากับน้องนายด้วยนะคะ